10 วิธีสร้างสมดุลชีวิตและการทำงาน เคยรู้สึกไหมว่าทำงานจนเหนื่อยล้า แต่พอกลับบ้านก็ยังมีงานติดตามมาในสมอง ช่วงนี้หลายคนอาจรู้สึกว่าเส้นแบ่งระหว่างชีวิตส่วนตัวกับงานหายไป ตั้งแต่เช้าจรดเย็นมีแต่การประชุมออนไลน์ กองงานที่ตามทันทีในมือถือ และอีเมลที่เด้งไม่หยุด ในหัวเต็มไปด้วยความกังวล ไม่มีเวลาพักผ่อน จนสุขภาพทั้งกายและใจเริ่มแย่ ถ้าคุณกำลังเจอสถานการณ์แบบนี้ บทนี้จะช่วยชี้ทางให้คุณค้นพบจังหวะชีวิตที่สมดุลขึ้นได้ เราจะมาดู 10 วิธีจัดสรรเวลา จัดขอบเขต และสร้างความยืดหยุ่นในการทำงาน ที่จะทำให้คุณได้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ และยังคงมีพลังไปดูแลชีวิตส่วนตัวได้อย่างสบาย 1. กำหนดขอบเขตและบอกตัวเองว่าอะไรสำคัญ บทความเกี่ยวกับการตั้งขอบเขตระบุว่า การตั้งขอบเขตช่วยสนับสนุนสุขภาพจิต และช่วยให้คนทำงานสามารถสร้างสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัวได้ นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันภาวะหมดไฟ และเพิ่มความพึงพอใจในชีวิต การตั้งขอบเขตคือการตัดสินใจว่าจะทำงานเมื่อใดและจะหยุดเมื่อใด ตัวอย่างเช่น บอกกับตัวเองและเพื่อนร่วมงานว่า หลัง6 โมงเย็นจะไม่ตรวจอีเมลงาน หรือเสาร์อาทิตย์คือเวลาส่วนตัวของครอบครัว เขียนขอบเขตที่ชัดเจนลงบนกระดาษ ระบุเหตุผลของขอบเขต และคอยทบทวนเป็นประจำ 2. วางแผนเวลาให้รอบคอบ และใส่กิจกรรมที่คุณรักเข้าไป หลายคนจัดตารางงานแน่น แต่ลืมวางแผนเวลาส่วนตัว งานวิจัยจาก Better Up แนะนำให้วางแผนกิจกรรมส่วนตัวเหมือนกับวางแผนการประชุม เช่น นัดทานข้าวกับเพื่อน ไปออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมที่ชอบ การกำหนดกิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุขเข้าไปในตาราง จะช่วยให้คุณรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้มีแต่งาน และช่วยเติมพลังให้กับงานที่ต้องทำ 3. เข้าใจจังหวะสมองของตนเองและใช้กลยุทธ์จัดการเวลา การจัดสรรงานตามช่วงเวลาที่คุณมีพลังมากที่สุด ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ และช่วยให้ไม่ต้องทำงานลากยาวจนดึก บทความเดียวกันแนะนำให้ใช้เทคนิคโพโมโดโรหรือการแบ่งเวลาทำงานเป็นช่วงๆ ทำงาน 25 นาที พัก 5 นาที เพื่อรักษาโฟกัส และแนะนำให้ปิดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็นเพื่อไม่ให้สิ่งรบกวนทำลายสมาธิ คุณอาจเลือกทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ตอนเช้า และทำงานตอบอีเมลตอนบ่าย แล้วพักเป็นจังหวะ 4. จัดกลุ่มงานและวางแผนตามพลังงาน การทำหลายอย่างพร้อมกันทำให้สมองเหนื่อยและใช้เวลาเกินจำเป็น การจัดกลุ่มงานที่คล้ายกันไปทำในช่วงเวลาที่เหมาะสม จะช่วยลดความล้าทางตัดสินใจ เช่น กำหนดเวลาตอบอีเมลเฉพาะช่วงเช้า นัดประชุมบ่าย และใช้ช่วงบ่ายสายสำหรับงานที่ต้องใช้สมาธิ นอกจากนี้ยังควรจัดเวลาทำงานให้สอดคล้องกับพลังงานในแต่ละวัน เช่น ถ้าคุณเป็นคนสดชื่นตอนเช้า ให้ทำงานยากๆตอนเช้า และงานง่ายๆตอนบ่ายเป็นต้น 5. ตั้งเวลาเลิกงานอย่างจริงจัง งานมีแนวโน้มจะกินเวลาไม่สิ้นสุดถ้าไม่มีเส้นตาย การกำหนดเวลาปิดงานอย่างชัดเจน เช่น เลิกงานเวลา 6 โมงเย็น แล้วปิดคอม เก็บงานให้เรียบร้อย จะช่วยให้คุณไม่ปล่อยงานทะลุเวลาส่วนตัว บทความ Better Up ระบุว่าการตั้งเวลาจบงานเป็นวิธีสำคัญในการป้องกันงานล้น และทำให้คุณมีเวลาไปทำอย่างอื่น 6. ใช้เทคโนโลยีช่วยตัดขาดจากงานเมื่อถึงเวลา มีแอปพลิเคชันจำนวนมากที่ช่วยบล็อกเว็บไซต์หรือแอปทำงานในช่วงหลังเลิกงาน บทความแนะนำให้ใช้อุปกรณ์ที่แยกงานออกจากชีวิตส่วนตัว เช่น แยกโทรศัพท์สำหรับงาน และใช้แอปปิดการแจ้งเตือนของแอปทำงานหลังเวลางาน วิธีนี้จะช่วยให้คุณไม่เผลอเปิดอีเมลงานตอนอยู่บ้าน และให้สมองได้พักจริง ๆ 7. พักเบรกสั้นๆ และลาพักร้อนให้เต็มที่ การพักสั้นๆ ระหว่างวันช่วยให้สมองสดชื่นและเพิ่มพลังงาน Henry Ford Health ได้ให้คำแนะนำว่า ควรพักเบรกทุก 1-2 ชั่วโมงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและโฟกัส BetterUp.com นอกจากนี้การลาพักร้อนและหยุดงานจริงจังเป็นสิ่งสำคัญ งานวิจัยชี้ว่าคนส่วนใหญ่ยังทำงานระหว่างวันหยุดและไม่ได้ประโยชน์จากวันพัก การประกาศให้ทีมทราบว่าคุณจะไม่พร้อมรับงาน และเตรียมแผนให้คนอื่นรับผิดชอบในช่วงที่คุณหยุด คือวิธีที่จะช่วยให้คุณหยุดงานได้อย่างแท้จริง 8. ฝึกสติและรู้จักฟังสัญญาณของร่างกาย การฝึกสติช่วยให้คุณสังเกตอารมณ์และความเหนื่อยล้าก่อนมันจะสะสมจนกลายเป็นเบิร์นเอาท์ งานวิจัยชี้ว่าการฝึกสติและการหายใจลึกๆ ช่วยป้องกันภาวะหมดไฟ และทำให้เรารับรู้สัญญาณร่างกายได้เร็วขึ้น การหายใจสั้นและถี่เกิดขึ้นอัตโนมัติเมื่อเครียด หากหยุดหายใจลึกๆสัก 2-3 ครั้ง หรือฝึกสมาธิสั้นๆ ในระหว่างวัน ก็จะช่วยตั้งต้นความสงบและคืนสมาธิ 9. มีงานอดิเรกหรือกิจกรรมที่ชอบนอกเวลางาน การทำสิ่งที่คุณรักหลังเลิกงานช่วยให้คุณตัดขาดจากงานได้ง่ายขึ้น และทำให้จิตใจสดชื่นขึ้นด้วย บทความแนะนำว่าการมีงานอดิเรกหรือกิจกรรมอื่น ช่วยเพิ่มพลังและสุขภาพจิตทำให้กลับมางานในวันถัดไปด้วยพลังใหม่ เช่น เล่นกีฬา ปลูกต้นไม้ เรียนภาษาหรือทำงานศิลปะ จะทำให้คุณมีเรื่องน่าตื่นเต้นรอคอยหลังเลิกงาน 10. พูดคุยกับหัวหน้าและประเมินงานของตนหากรู้สึกว่างานทำให้สมดุลชีวิตเสีย และทำให้เครียดเกินไป ควรเปิดใจคุยกับหัวหน้าหรือผู้จัดการเกี่ยวกับลำดับความสำคัญ งานวิจัยชี้ว่าการสื่อสารอย่างเปิดเผย ช่วยลดความกลัวว่าตนทำไม่เพียงพอ และช่วยให้องค์กรปรับปรุงการมอบหมายงานได้ หากงานที่ทำอยู่ไม่ตรงกับความสนใจเลย อาจต้องพิจารณาปรับบทบาท หรือค้นหาโอกาสในตำแหน่งอื่นที่เหมาะสมมากกว่า สมดุลชีวิตและการทำงานไม่มีสูตรสำเร็จ ทุกคนต้องปรับตามสภาพแวดล้อมและความรับผิดชอบของตนเอง สิ่งสำคัญคือการตระหนักรู้ถึงความต้องการของตัวเอง และรักษาเส้นขอบเขตให้ชัดเจน วางแผนทั้งงานและชีวิตส่วนตัว จัดการเวลาและพลังงานอย่างมีสติ พักผ่อนให้เพียงพอ และใช้ชีวิตนอกงานเพื่อเติมพลัง เมื่อคุณฝึกวิธีเหล่านี้จนเป็นนิสัย คุณจะค้นพบจังหวะชีวิตที่ลงตัว ทำงานได้มีประสิทธิภาพ และมีความสุขกับชีวิตส่วนตัวไปพร้อมกัน